โอเคครับ ขอสวัสดีนะครับผมดรพรพลนะครับ เป็นอาจารย์ประจำบริหารการศึกษานะครับ ของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นพอดีวันนี้ ได้มีโอกาสได้เข้าประชุม onsite ครับ แล้วก็ เรามาถึงเร็วก่อนกำหนดใช่ไหมแล้วก็ พอดีมีกีตาร์อยู่หลังรถ ก็เลยขออนุญาต cover สักหนึ่งเพลง เพราะว่าวันนี้สังเกตเราก็จะไม่ได้ใส่สูทอะไรครับ ก็คือจะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันครับ แล้วก็ ถือโอกาสนะครับ ใช้เพลงนี้ครับ ในการประกอบ เอ็ม วี ของภาพการประชุมเสร็จแล้วก็รดน้ำดำหัว โอเค จะเป็นยังไงไปว่ากัน
เธอ อาจจะเคยเจอคนที่เขาเสียใจ เธอจะกลัวที่เห็นความรักมันทำร้ายใคร นั้นไม่ใช่เรื่องของเราใคร จากกันไปเพราะวันเวลา เปลี่ยนใจไปเพียงแค่มีใคร คนเข้ามา แต่ฉันไม่ใช่แบบเขา ไม่มีคำสัญญาให้เธอ ฉันว่าไม่สำคัญ แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้ไว้ ฉันมันเป็นแบบนี้รักใครแล้วก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วถึงใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงไว้เธอ ฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานเลยฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนไป เธอหากว่าวันนี้เธอยังไม่แน่ใจ ให้เวลาได้ช่วยบอกเธอให้เธอมั่นใจ ว่าฉันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่มีคำสัญญาให้เธอ ฉันว่าไม่สำคัญ แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้เอาไว้ ฉันมันเป็นแบบนี้รักใครแล้วก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วถึงใจแม้พรุ่งน ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงไร้เธอฉันไม่มีวันเป็นของใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานเลยฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนไป เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานไว้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนเลย